สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Blox Fruits ครับผมเวอร์ชั่นคอมฉันพังก็เลยเล่นในโน้ตบุ๊กสุดแบบโคตรเซ็งจะจัดความเดิมตอนที่แล้วก็คือเราฟาร์มที่เกาะน้ำแข็งครับผมฮะเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายและที่พีคที่สุดก็คือเราได้ในส่วนของเออดาบเลนโงคุมาครับผมจบด้วยการต่อสู้กับอาโอคิยินะครับผมและก็สุดท้ายเลยก็คือสังหารลอครับผมและเราก็จบแค่นั้นครับผมเรามาต่อกันเลยครับผมไปผู้ชม และหลังจากที่เราตีรอเสร็จนะครับผมเราออกเดินทางกลับไปฟาร์มต่อนั่นเองแล้วเราก็นั่งเรือไปยังเกาะกะโหลกนะครับผมฮะซึ่งก็น่าจะน่าจะเรือแหละใช่ไหมดูจากทรงน่าจะเรือแหละหรือเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเลื่อนดีเลื่อนซานต้านั่นเองนะครับผมพอเรามาถึงเกาะหัวกะโหลกก็เหมือนเดิมครับผมฮะฟาร์มครับผมฮะฟาร์มแบบยาวไปเพราะว่าตอนนี้เวลเราคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครับผมฮะอีกไม่กี่เวลก็ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเราจะได้ไปโลกใหม่สักทีนั่นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือซูซุยของเราตอนนี้นะครับผมปาเข้าไปสองร้อยห้าสิบหกแล้วอีกประมาณสี่สิบกว่าเวลก็จะได้ในส่วนของท่าใหม่มาและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ไปฟาร์มดาบอื่นต่อด้วยนั่นเองให้ตายเถอะเส้นทางสู่สามดาวนี่มันยากจริงๆ King Legacy ของเรานั้นเราได้แล้วนะผมมา drop บอสด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรายังได้ผู้ชมคิดว่าไงวะแต่พอเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมเกิดความเซ็งขึ้นอีกครั้งเพราะว่าเราเจอกับวัยรุ่นสคริปต์อีกแล้วนั่นเองเจอได้เจอดีจริงครับผมวัยรุ่นสคริปต์ไม่พักได้ฟาร์มดีให้ตายเถอะซึ่งผมก็เลยพักการฟาร์มสักครู่เพราะว่าจะไปดูในส่วนของฮาคิว่าตอนนี้ฮาคิเราเต็มตัวแล้วหรือยังมุ่งหน้าสู่เกาะกุหลาบเพราะไอเราก็อยากมีฮาคิสวยๆแบบเขาบ้างนั่นเองเมื่อเรามาถึงปุ๊บก็โชคดีนะครับผมฮะโรงงานเกิดแวะตีโรงงานสักแป๊บพอเป็นพิธีนะครับผมผู้ชมฮะปรากฏว่าได้ในส่วนของผลไม้ปีศาจและซึ่งมันก็คือผลเมล่าเมล่าของเอ็ดมัดอัคคีนั่นเอง เอามีแล้วเก็บไม่ได้นะครับผมคือเรามีแล้วไม่สามารถเก็บซ้ำได้โอเค ทิ้งก็ได้วะอะไรเนี่ยว่าไงพ่อหนุ่มจะเอาเหรอ <laughs> ต้องการเปล่า ผลไม้ปีศาจฟรีจะใช้คนนี้ อ่ะถามก่อน you want เหรอถ้านายต้องการขอแค่บอกฉันยกให้นายฟรีๆเลยโอเค yes เอาไปเอาไปละกัน ให้เข้าไปครับผมดีกว่าไปทิ้งกระเป๋าเนาะเช็คฮาคีหน่อยนะครับผมฮะยังไม่เต็มตัวเลยเหลือแค่ขานะครับผมผู้ชมฮะกูว่ากูก็ใช้บ่อยนะฮาคีเนี่ยผู้ชม <laughs> ยังไม่เต็มอีกนะครับผมฮะครึ่งตัวมานานแล้วให้ตายเถอะโคตรเซ็งเมื่อไหร่จะเปลี่ยนสีฮาคีได้กับเขาบ้างอ่ะโอ้ยหมวกรอดีนะครับผมฮะเพิ่ม damage ดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ กับลด cooldown ผลปีศาจ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผู้ชมฮะบวกเลือก energy ด้วยโอ้โหโคตรคุ้มผมเอานี้แล้วกันนะครับผู้ชมฮะไม่เปลี่ยนเฮ้ยใครทิ้งอะไรเนี่ย <laughs> ทิ้งอะไรกันเอาจริงๆวันนี้เราก็ฟาร์มทั้งวันแล้วนะครับผมมาถึงเวลาแล้วจะต้องพักพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับผู้ชมฮะขอนอนก่อน <laughs> ลูฟี่กายโอเคใช่กูลูฟี่เองแหละแต่งตัวลูฟี่แต่ใส่หมวกโลนะครับคุณผู้ชมฮะโคตรเท่เนื่องจากเวลาตีสี่แล้วก็เลยของงีบสักพักครับผมมาค่อยกลับมาฟาร์มต่อตอนเที่ยงกันแล้วกันเพราะว่าวันนี้ต้องพันห้าให้ได้เย้ยตกใจไหมผมว่าผมโผล่มาที่นี่ได้ยังไงนะฮะจะอธิบายก็คือช่วยแบ็คทำคลิปนะผมโดยการพาไอวินนะครับผมไปล่าค่าหัวคนมาในคลิปสามพลเอกนั่นเองนะครับผม
พี่วินมาพี่วินนะพี่จะเปิดตัวไหนพี่เอาเลย เออนั่นแหละพี่สวย
ทำไมกากจังวะเฮ้ย
พาพี่ชายมาล่าข้าวหัวว่ะ
เล่นเป็นปะเนี่ยฮะน้องๆ
เฮ้ยข้าวหัวจากเขาประมาณสี่สิบตอนนี้เขาได้มาเก้าร้อยนะข้าวหัวเขาอ่ะ
โทษทีโทษทีพอดี
ไม่ธรรมดานะ
พี่
เป็นไงครับผมบอกเลยว่าช่องเราครับผมเรียงตามไทม์ไลน์ไม่มีเล่นนอกรอบแน่นอนครับคือเล่นแค่ตอนอัดคลิปเท่านั้นและซึ่งไหนๆเราก็มาถึงนี่แล้วนะผมเราขอแวะไปเกาะท้องฟ้าหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะไปดู point ของฮาคิสังเกตนั่นเองครับผมปรากฏว่าไม่ได้มาโลกหนึ่งนานครับผมฮะหลง เอ้า แล้วกูมาโผล่คุกได้ไงอ่ะ <laughs> ผู้ชมหลงหลงทางอะไรวะเอ้า ก่อนน้ำแข็งให้ตายเถอะผู้ชมครับแล้วหลงทางเป็นโซโลเลย <laughs> หลงทางเป็นโซโลเลยไม่จริงตรงตรงนี้มีป้ายโอเค อุ้ยเราเราอ้อมไกลเหมือนกันนะเนี่ยผู้ชมฮะดูป้ายเอาละกันอ๋อ เกาะท้องฟ้านะครับผมตรงไปข้างหน้าโอ้กูอ้อมมาไกลเลยเฮ้ยเราไปผิดทางกันดีกว่าผู้ชมฮะเราไปเกาะทะเลทรายครับผมแล้วก็ม้วนไปคุกครับผมแล้วก็ขึ้นมาโผล่นี่เกาะน้ำแข็งครับผมฮะทั้งที่แม่งขึ้นทิศเหนือแล้วก็ถึงแล้วนะครับผู้ชมฮะโคตรแม่งโคตรอ้อมบอกเลย มาครับผมเราดู point หน่อยละกันว่าเท่าไหร่แล้วนะฮะ โอเค status หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ มันเยอะหรือมันน้อยวะผู้ชมไม่รู้แล้วกูมาดูทำไมกูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วกูมาดูทำไมวะเออดูก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับผมฮะไหนๆก็มาถึงแหล่งเอเนลแล้วนะครับผมฮะแวะตีหาโพหน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชมครับผู้ชมดูนี่ครับผมฮะตอนนี้ผมซื้อ drop คูณสองแล้วนะครับผมฮะผู้ชมมีโอกาส drop ของบอสคูณสองได้ครับผมฮะเราคุณว่าเราจะได้โพไหมวันนี้ผมบอกเลยว่าเอาแม่งจริง เอเนลมา นี่ไงนี่ไงโดนไปซะโดนไปซะทีสุดท้าย เรียบร้อยไม่ drop ครับ มีคนมาช่วยเราตีด้วยนะครับผมไม่ drop ครับผมฮะ โหตายยากจัง ตายครับผมกูถามจริงเหอะไม่ได้อีกนายอย่าบอกว่านายได้หรือยังเนี่ยฮะ โอ้ไม่ได้อีกแล้วไม่ได้อีกแล้วเว้ยรอบนี้ได้แน่นอนผมบอกเลยได้แน่นอน สุดท้ายถ้าไม่ได้กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วจริง มาแล้วจริง เอามันเพื่อนเอามัน ไม่ได้ <laughs> กูไม่เอาก็ได้เบ่งเอ้ยโคตรเกลือกูไปก็ได้ต่อให้คุณมีดอกบอสคูณสองนะครับผมฮะแต่ถ้าเกิดโพไม่เลือกเราคุณก็ไม่ได้มันอยู่ดีและอยู่ๆผมก็เจอผลปีศาจที่มีคน drop ทิ้งไว้เลยคิดว่าเอามาแกล้งคนหน่อยกันละกันผู้ชมครับ โอ้ยตีทำไมเนี่ยผู้ชมครับผมจะเอาผลปีศาจให้คนนี้ดีกว่าผู้ชมฮะคือผมอยากลองพิสูจน์ว่าเขาจะกินหรือเปล่าถ้าเกิดเขากินนะครับผมเราจะให้โยรุเข้ามาทันทีเลยนะครับผู้ชมฮะแง่ผู้ชม อ่ะอีทกินซะถ้าเกิดนายยอมแลกกับผลน้ำแข็งเพื่อผลโซกังนี้ <laughs> เขาให้กินก็เอาไปนะครับผู้ชมฮะเอาไปกินกินซะ กินเดี๋ยวนี้ทำไมถึงไม่กินมัน <laughs> เขาไม่กินนะ เอา drop ทิ้งเฉย จะไปไหนกินก่อนถ้าเกิดนายกินจะส่งยูรุให้เลยนะกูพูดจริงกูส่งให้จริงกินเดี๋ยวนี้ <laughs> ไปไหนกินเดี๋ยวนี้ ฉันรอนายเคี้ยวอยู่เคี้ยวซะ โอ้ยโดนอะไรเอาเพื่อนตายไม่นะ ไม่โดนฆ่าไม่อย่าอย่าฆ่าฉัน เอ๊ะกูตายโอ้โหผู้ชมมีคนมาขัดแผนการเรา <laughs> วอตฟุตโอ้ <laughs> อดไงนายตายไงมันหายไปแล้วไงเพราะว่าเราโดนนายโดนฆ่าไงล่ะ I don't know ไม่รู้อ่ะมันหายไปแล้วว่ะโอ้โหบุญมีแต่กำบังว่ะอดอยู่รู้ไปแล้วมันก็ยังไม่ไปไงตัวนี้เนี่ยไปครับผมถึงเวลากลับบ้านไปฟาร์มต่อโลกใหม่รอเราอยู่ครับผมว่าเราเทอะไรนานเกินไปแล้วผู้ชมครับไปผู้ชมเราจะได้ถึงพันห้าสักทีเลยห้าสิบเวลแล้วไปกลับไปสู่โลกสองครับผมไปฟาร์มต่อให้มันครบนะครับผู้ชมฮะ ไป แล้วเราก็เดินทางกลับไปสู่โลกสองเพื่อฟาร์มต่อนั่นเองและแล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลาของวัยรุ่นฟาร์มเวลฟาร์มมาครับผมก็คือฟาร์มยาววนไปครับผมบอกเลยว่านานจัดๆอีกอย่างหนึ่งก็คือซูซูของเรานี้ก็ใกล้จะสามร้อยเข้าไปทุกทีเลยนะครับผมผู้ชมฮะจะได้เปลี่ยนดาบสักทีเพราะว่าเรายังเหลือการฟาร์มมาอีกตั้งสองดาบครับผมผู้ชมฮะกว่าจะครบแม่หนทางสู่สามดาบมันจะอีกยาวไกล อ่ะใกล้ครบแล้วมา เหลืออีกตัวเดียว มามาดูกันนะครับผมสำหรับท่าท่าแซดท่าแรกก็คือท่านี้นะครับผู้ชมฮะท่าประเด็จศึกท่าสองก็คือท่านี้ครับผมฮะ แง่ผู้ชมอีกทีนึงมาสู้ออกไกลๆจะได้เห็นชัดนะครับผู้ชมฮะ มาดู โอ้โหกระตุกโน้ตบุ๊กกูจะระเบิดแล้วผมรอคอมซ่อมเสร็จอะเซ็งมากคือคอมพังครับผมผู้ชมฮะไม่รู้ว่าคลิปจะกระตุกหรือเปล่านะครับผู้ชมฮะสาเหตุที่คลิปลงช้าก็คือคอมพังด้วยนะผู้ชมฮะตอนนี้ก็ถ้าเกิดมีบางช่วงกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับผู้ชมฮะและหลังจากนั้นก็ออกเดินทางไปยังเกาะกุหลาบรอบที่ร้อยครับผมฮะเพื่อที่จะเอาดาบซูซุยมาเก็บนั่นเองนะครับผู้ชมฮะรอบนี้เราเป็นดาบเอ่อสั่งใดกันละกันนะครับผู้ชมฮะมาไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าดาบนี้แต่เพราะว่าซูซุยมัน พี พี ดีกว่านะครับผู้ชมฮะ เอาว่าโคตรเท่ดูเท่จัด โอ้ยหลวงพี่ตีกันโอ้อลังการจัดผลตื่นทั้งคู่ผู้ชมครับเอาว่าหลวงพี่ตีกันสู้เขาสู้เขาหลวงพี่ คุณว่าหลวงคนไหนชนะผู้ชมฮะว่าผมรู้แล้วผู้ชมหนีหนีผู้ชมหนีดูหนีอย่างไวโคตรไว หนีแล้วหลวงพี่หนีแล้วอันนี้ตามไม่หนีผู้ชมดูครับผมหลวงพี่ไม่ปล่อยวางผู้ชมฮะไล่ตามมาถึงนี่แล้วอ่ะฮะดูผู้ชมครับถ้าจะขนาดนี้แล้วนะให้เขาฆ่าเถอะจริงๆสงสารหลวงพี่ หลวงพี่โอ้โหยังตามแต่กูว่าโน้ตบุ๊กกูจะตายก่อนหลวงพี่ โอ้ ผมไม่เกี่ยวครับพี่ผมแค่มาดูเฉยๆพอเราได้สั่งใดมาก็เหมือนเดิมผมว่าฟาร์มแบบยาวๆนั่นเองฮะจนกว่าเวลตันก็มีอะไรมากผมว่าฟาร์มอย่างเดียวผมเกมนี้มาครับผมเวล หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนะฮะตอนนี้ซึ่งตอนนี้เราสามารถรับในส่วนของ quest บอสได้แล้วนะครับผู้ชมครับผมอ่านี่ผมมา quest บอสซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้นะครับผมเรารับได้แล้วแต่ว่าเราจะยังไม่ตีตอนนี้เพราะว่าเรามีสัญญากับทุกคนใช่ไหมว่าเราจะฆ่าบอสโดยที่ไม่ใช้ผลพระนะครับผมผู้ชมฮะแรกคลิปก่อนหน้านู้นครับผมเราใช้ในส่วนของเออดาบนะครับผมโยรุในการฆ่าสโมเกอร์ขอเปิดฮาคิก่อนละกันนี่โคตรเท่มาเราจะไม่ใช้ผลพระนะครับผม เปิดเลยละกันมามามาตี และในส่วนของกองน้ำแข็งเราใช้ในส่วนของซูซุยในการสังหารเออพลเอกน้ำแข็งนะครับผมผู้ชมฮะโอ้ โอ้ยเกือบตายผมนี่แหละเกือบตายต้องรักษาระยะห่างถ้าเกิดเราพลาดเราต้องเริ่มใหม่นะครับผมผู้ชมโอ้กูโดนแช่แข็งเดี๋ยวก่อนเหลือสี่ร้อยเหลือสี่ร้อยหนีก่อนขอเวลานอกขอเวลา regen เลือดก่อนนะแต่รอบนี้เราขอใช้ผลไม้ปีศาจกันแล้วกันไปครับผมฮะเดินทางไปกับรอบที่หนึ่งล้านแปดมาผลไม้ปีศาจที่แพงที่สุดครับผมอยากได้มานานฮะ สองพันหกร้อย Robux จัดไปครับผมฮะผลมังกรนั่นเองครับผมผู้ชมนี่แหละเราใช้ผลนี้ในการฆ่าบอสนะครับผมเราก็ไปฟาร์มมาร์ทกันนะครับผมดูท่าแรกครับผู้ชมฮะ นี่อลังการจัด มาครับผมตอนนี้ก็พันห้าร้อยแล้วนะผมซึ่งตอนนี้เรายังไม่ไปโลกใหม่ก่อนเพราะว่าเรามีนัดตีบอสด้วยผลไม้ปีศาจมังกรใช่ไหมล่ะครับผู้ชมฮะมาขอรับ quest ก่อนก็แล้วกันนะครับผมผู้ชม และก่อนอื่นเลยขอบอกก่อนนะผมว่าใครที่อยากจะมาดูในส่วนของเออมังกรบอกเลยว่าขอโทษทีวันนี้แปลงร่างมังกรไม่ได้เพราะว่ามันฟาร์มนานเกินไปครับผมฮะเดี๋ยวเวลมันจะเยอะเกินนะครับผมก็เลยแบบได้มาสามท่ายูเวนท่าแปลงร่างที่เป็นมาร์ทของสามร้อยห้าสิบนะครับผมไม่เป็นไรเนาะเอาสามท่าก็พอผู้ชมฮะสำหรับบอสตัวเนี้ยผมไหวคนเดียวโซโล่ไปครับผมฮะเปิดเลยละกันผู้ชมครับผม สองพันห้าร้อย นะครับผมฮะจังหวะนี้ <coughs> ลากลากแล้วก็ท่าซีนะครับผู้ชมฮะอยู่ที่สูงแล้วก็ อลังการจัด มามาอุ้ยนี่ผู้ชมครับผมมัน summon ได้เออลืมบอกเลยว่าบอสตรงนี้สามารถ summon ในส่วนของเจ้าทะเลมาช่วยมันได้นะครับผมเพราะงั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือเจ้าทะเลมากกว่าไอ้ตัวนี้อีกนะครับผมผู้ชมฮะเจ้าทะเลแม่งโหดจริงพูดแค่นี้ นี่ไงลากไปซะโคตรชอบท่าลากเลยผู้ชมครับผมฮะต้องระวังท่าของเจ้าทะเล เอาว่าเอาว่าเดี๋ยวกูใส่ยับใส่ยับเดี๋ยวก่อนเจ้าทะเลหนีจับมาลาก <coughs> ลากแม่งผลมังกร skill สายกระเด็นมันเยอะนะครับผู้ชมฮะดูดิลงไปกิ้งตรงนั้นนะ จะเอาขึ้นโอ๊ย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 หยอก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  <laughs> หยอก ไปต้องเอาไปซะกลับไปจุดเริ่มต้นของนายไปจุดเกิดซะ น่าจะทีสุดท้ายแล้วครับผมผู้ชมฮะ เรียบร้อยครับผมตายนะครับผู้ชมฮะผมว่าบอสตัวนี้มันไม่ค่อยยากเท่ากับบอสน้ำแข็งนั้นบอสน้ำแข็งผมว่าแข็งกว่าว่ะผู้ชมฮะตัวนี้มันโสกังไปหน่อยว่ะผลมังกรมันก็แรงอยู่นะครับผมแต่ว่ามันตีนานมากผู้ชมฮะกว่าจะตายก็คือตีนานเอาเรื่องเหมือนกันนะผู้ชมฮะไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปสู่โลกสามกันเลยนะผู้ชมฮะไปก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ตัดเหลือกี่นาทีครับผมแต่ว่าบอกเลยว่าฟาร์มกันนานแบบโสงอมเหมือนกันนะผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะไปโลกใหม่กันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมผู้ชมฮะคลิปหน้าบอกเลยว่าเห็นมังกรแน่นอนผมจะไปฟาร์มมาร์ทก่อนครับผมบ๊ายบาย